ด้วยพลัง AK มังกรสายฟ้าของผมนะครับ เกมนี้บวก damage 2 บวกอัตราการยิง 1 ซึ่งเป็นปืนตำนานนะครับ ที่ทุกคนอยากเฝ้ารอคอยมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่า skin นี้พี่หมดแค่ 200 บาท ก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่หมดไป1,000 เพชรนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาในลุคใหม่ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พี่กะว่าจะมารีวิว AK มังกรสายฟ้าในตำนาน แต่ว่าคลิปนั้นมันไม่มี AK มังกรแม้แต่ตาเดียวอ๋อดูเหมือนว่าพี่นะครับมัวแต่แบบรีวิว skin Lucky Royale นะครับก็เลยได้ลืม skin ปืนนี้ไป แต่ว่าวันนี้พี่จะมาเล่นให้เป็นขวัญตาให้ทุกคนดูถือว่าเป็นการแก้ต่างคลิปที่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยไม่มีเลย ทุกคนเห็นเปล่าไม่มี AK มังกรเลยนะครับ ทุกคนมีแต่สกาโอเคมา เริ่มเกมผมไม่อยากจะเล่นเลยครับปืนก๊อก18คือแบบเริ่มเกมคือแบบซื้อ AK อะไรมายิงได้ไหมเนี่ยคือผมขี้เกียจแล้วเนี่ยขี้เกียจยิงอะครับพอดีผมแบบอยากมารีวิวอะตอนนี้คือแบบร้อนวิชามากเว้ยตอนนี้แบบ ผมสำเร็จวิชาขั้นที่100แล้วนะครับทุกคน เย็ดเค ชุดซีซั่น1เหรอครับ มาดิครับผม เข้าหัว โอ้โหมันจะเปิดโล่ทำไมวะ นี่ไงซ้ำ มาครับมาครับว่าไง แอคโชว์ไปหนึ่งที มากับชุดโดฟลามิงโก้ที่เก่าเจ้าเดิมนะครับอันนี้คือแบบเป็นชุดประจำของพี่เลยนะครับ ยิงอะไรอีหนู ยิงอะไรครับยิงอะไรครับนี่แรง100 ดาวนะครับ หุ้ย โอ้ยตัวเสือกอีกแล้วทุกคน จัดมันหน่อยลูกพี่เกมแรกคือแบบผมเสียหลักนิดหน่อยครับพอดีโดนหล่อยอะครับโดนต่อยตูดตอนนี้ครับเราก็ได้มาทั้งหมด2 คิวด้วยกันนะครับผมดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีคนที่ชื่อตามนี้นะครับทุกคนผมขี้เกียจอ่านนะครับเพราะว่าแบบมันเป็นชื่อที่แบบ ไม่สมควรอ่านนะครับบางทีมันอาจจะเป็นชื่อเกี่ยวกับคำหยาบบ้างนะครับอย่างเช่นคำว่า มาเป้าวะไม่มีเนาะไม่มีทางก็สะดวกคุยได้เพื่อนเปิดแล้ว เอาเพื่อนล้มอ่ะ รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปช่วยน้อง หุ้ย โอ้โดนหล่อยอีกแล้วอ่ะทุกคนโอ้ เมื่อกี้แบบพระเอกตายก่อนทีมก็เลยแบบสะบับสะบอมไปเลยอ่ะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่บ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวข้างหน้าเราเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันหล่อยเก่งอ่ะทุกคนมันแบบ มาเด้กูมีโล่ โอ้ยนี่ก็ ไอ้นี่ก็ไปแจกเขา วิ่งล่อไปที อันแหน่มันมีโล่ มั่นใจเหรอมึงอะ มาดิ อ่อนว่ะเล่นระเบิดอุ้ย มา เฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนห้าวว่ะเกมเนี้ย คือผมไปไม่ได้ว่ะแม่งมันมีคนดัก โอ้โหโล่มันมีโล่ ทีมข่อย เปิดหัว ว่าไงว่าไง เฮ้ย โอ้ อะไร อะไรเข้าหัว ก้อนสุดในย่านนี้เข้าหัว โทษทีว่าเพื่อนกูเจ็บเกินกูช่วยมึงไม่ได้ หลบหลบกูไม่มีไอ้บอยาก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาดิครับ ยาหมดว่ะ ตอนนี้ผมก๊อตสุดโนตึงโนก๊อตโนทุกอย่างฮะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หัวขาดนะน้องนั่นนั่นนั่นเตือนแล้วไม่เชื่อ นี่ไงเตือนแล้วไม่เชื่อไอ้น้องว่าไงครับ มันโผล่มาทางนี้ได้เลยรู้สึกได้เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยขอจิกไอ้วอลหน่อยแล้วกัน อะไรครับอะไรครับมาดี <laughs> เหมือนเก่งอะครับมันโหล เกมนี้คือแบบผมเก็บ4แบบงงๆเลยครับทุกคนคือแบบรู้สึกว่าทั้งตีไม่ทำหาอะไรเลยนะครับทุกคนน่าเบื่อว่ะมันไม่มี AK อะขอให้เป็นด่านทะเลทรายมันจะมี AK นะครับบางคนแทบจะไม่รู้จักเลย เฮ้ยห้าวห้าวห้าว โอ้เพื่อนไม่มาช่วยเลยฮัลโหลมันอยู่นี่หมดเลยฮัลโหล จังหวะนี้เราต้องพักคำสั่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวศัตรูร้องก้ากกันหมดเลย ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วครับผม ต้องอ้อมล่างด่วนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไหวเหมือนจะไหว มันดาวไป2ตัวแล้วอะ เอาเฮ้ยเฮ้ย สามหน่อยขอร่วมมือด้วยเกมนี้ไม่ได้โยนฟรีๆนะจ๊ะ ว่าไงครับผมว่าไงครับว่าไงครับน็อกไปหนึ่ง เฮ้ยว่าไงว่าไง ว่าไง very good มาผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับทุกคน เพื่อที่จะได้เป็นการเสียเวลา125 ดาวตอนนี้เป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยเกมหน้านะครับ ขอให้สุ่มเจอด่านทะเลทราย และยังไม่พอครับผมโอ้โห ด่านเดิมอีกด้วยไม่เอาอยากเล่นด่านทะเลทรายมันยาก ในที่สุดนะครับเราก็สุ่มเจอด่านนี้สักที เอาเป็นว่าเกมนี้ผมจะได้มารีวิว AK มังกรขาวในตำนานที่พี่สะสมมาเป็นเวลา2 ปี มาแล้วจ้าขอยืมวงหน่อยนะครับผมเจาะโล่ก่อนให้เพื่อนยิงอ๋อแล้วบังอีกอุ้ย โดน M500 สวนฮัลโหลโล เบาก่อนเบาก่อนไม่ อุ้ยดีนะนี่ผมกดโล่ทันเอากระสุนหมด อะไรล่วงไปดิ ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บแทงให้กูหน่อยแทงให้กูหน่อย โอ้โหเลือดมึงเยอะมึงอย่าพันยาเหอะ สวย ขอหัวสักดอกหน่อยนะแม่ย่านางสุดท้ายโดนแม่ย่าตบคืนโอ้ยเวลีกูดครับเอางงงงงงงเจอได้ที่บางปะโกกงกง โอ้วะไม่โดนหัว ยิงเอ้ยเฮ้ยปาฏิหาริย์ว่ะปาฏิหาริย์ เฟี้ยวสุดท้ายก็ไม่รอดครับถึงจะยิงดาวก็อย่างนั้นแหละครับคุยก็คุยไปเถอะครับเป็นแค่พี่น้องอย่าร้องนะครับ ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้ FC ผิดหวังดูเหมือนเกมแรกผมจะโยนซะแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผมจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุด ไม่ได้แดก ดีเซิร์ตโนตึง เฮ้ยมันอ้อมไปข้างหลังมึงอะเฮ้ยเอเคอยู่ดีๆแล้ววูบอ่ะ อุ้ย วัดดวงไปเถอะวัดดวงไปโอ้เกมนี้กูโยนอีกแล้วขอโทษครับคนดู ไอตามาไอตาก็แตก ถึงแม้ว่าผมจะแพ้มา2เกมแล้วตอนนี้ดูเหมือนผมจะต่อให้ศัตรูทั้งหมด2เกมแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ผมมากับ AK มังกรขาวเป็นปืนที่ดีที่สุดในรุ่นเลยนะครับทุกคนเรามาดูประสิทธิภาพของการยิงของมันกันเลยดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่านัดเดียวเสียวทั้งซอยตอนนี้ผมเจอเหยื่อที่จะมาทดลองแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังวนหาเหรียญบาทข้างๆหลังบ้านหลังนู้นนะครับ ผมก็ไม่อยากจะทดสอบเขาเลยอ่ะขอโทษทีละกันครับที่มาเป็นหนูทดลองให้ผมว่าแต่เขาไม่โผล่มาเหมือนเขาจะรู้นะเนี่ย ฮันแน่โผล่มาแล้ว เฮ้ยโดนยิงแล้วโหแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงปืนว่ะ ทำได้ไงอะทำบั๊กป่ะฮัลโหล แต่ว่าตอนนี้ถึงคราที่ผมต้องบุกแล้วเรามาดูประสิทธิภาพของมันกันเลยดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่หญิง แม่ย่านางครับ แม่ย่านาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิครับโอ้นัดเดียวแตกกันโหลบอกแล้วประสิทธิภาพมันดี แต่ต้องยิงหัวให้คมด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแตกฟรีนะครับฮัลโหล อุ้ยหาที่แอบก่อนไม่มีที่กำบังว่ะตอนนี้ผมโคตรเจ็บว่ะตอนนี้เหลือ1ตัวเนาะตัวนึงอยู่ไหนวะ อันแน่เห็นอะไรล่วงลงมาเมื่อกี้ <laughs> สงสัยน่าจะเวียนหัวครับก็เลยลงไปนอน แตกหมอกเฮ้อ 1-4เอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าผมมากับ AK มังกรขาวอะ ตรงนี้ก็ไม่มีทางนู้นก็ไม่ให้ ไปไหนวะ แหมมุดดินหรือเปล่าเหมือนโปปะนี่ ไอ้ต้ามึงหายไงวะหาไม่เจอเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโดนว่ะ เหมือนจะโดนว่ะโหล หลบแป๊บเฮ้ยมึงจะขังกูไว้ดิอ๋อ แล้วอย่างงี้เอ้ยหัวแตกอยู่ดีครับนี่ขนาดระยะจูบนะครับทุกคน เล็งด้วยมือนะครับไม่ได้ใช้เทคนิคการดึงหัวแม้แต่อย่างใดโคตรเฟี้ยวแล้วก็โคตรคมเป็นปืนที่แบบว่าเอาไว้ชาร์จก็ได้เอาไว้ยิงไกลก็ดี นี่นะครับคือข้อดีของมันที่บวกอัตราการยิง2แล้วก็บวก damage ด้วยนะครับโคตรโกงสัสๆแนะนำนะครับให้เล่นกับลูกซองควงนะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้คุณก็จะเป็น God ใน3โลกเลยนะครับทุกคนมามีใครจะลองดีกับ AK ของผมไหมไม่มีหมวกรับรองว่านัดเดียวแตกแน่นอนอุ้ยกูนี่แหละแตกกูนี่แหละแตกใจเย็น มันต้องมีด้านขวามาแน่นอนตอนนี้ผมตั้งเป้ารอแล้ว อุ้ยไม่เอาอย่าส่งตัวตายตัวแทนมาดิ โอ้แม่ย่านางแม่ย่านางอยู่ตรงนี้เองเหรอเอาคืนไปแม่ย่านางเมื่อกี้ปามา2ลูกใช่ไหม นี่ปาดักไปซ้ายขวา ว่าไงครับผมโอ้โหยิงว่าวยิงว่าวเย็ดเคเจโดเจโดปาไปหนึ่งที มันดักกูป่าวะ อันแน่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นแต่ก็จะยิงอันแน่ อุ้ยอุ้ยคมคมไอ้นี่คมไอ้นี่คม ประมาทไม่ได้ประมาทไม่โอ๊ยกูบอกแล้วประมาทไม่ได้โอ้โห น่าจะออกซ้ายก็ดูขอโทษผมฆ่าตัวตายดีกว่าไม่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  no no อย่าซ้ำไม่ทัน สุดท้ายผมก็ตายอยู่ดีครับตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้กับ คนในตี้นะครับทุกคนแน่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 อันนี้ก็ประมาทอีกคนนึงนะครับ โดนนัดเดียวคือตายนะครับบอกเลยว่า AW มันแรงจริงถ้ามีเกาะก็โดนสัก150นะครับ เอาโอเคดีดีดีมากเยี่ยมช่วยกันช่วยกันจังหวะนี้ศัตรูอยู่ข้างบนเล่นด้วย AK มังกรเหมือนกับผมเลยนะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ AK มังกรฟ้าแต่ว่าจังหวะนี้ยิงกะทะลุโลกกะเอาให้โลกแตกรอบคุณกันเลยทีเดียวทุกคนแม่งเฟี้ยวเกินแต่ละคนที่แบบเลือดแรงทั้งตี้เลยนะครับ จ่ายค่าภาษีมาไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา อีกกระบอกหนึ่งถือว่าเป็นกันเองจริงๆนะครับสำหรับตี้ของผมนะเพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่องง่ายมากนะครับ ไม่เหมือนแบบพวกที่แบบขี้เก๊กอะครับที่แบบว่ามีปืนหลายกระบอกแต่ว่าก็ไม่ได้แบ่งเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ช่างมันไป อุ้ย นี่เหมือนแม่ย่านางจะหัวร้อนแล้วว่ะ โดน AK มังกรผมตอนนั้นมั้ง หัวร้อนไม่เป็นท่าเลยนะครับ อะไรครับแม่ย่านาง สับรัวๆ เกือบตายนะมึง แม่ย่านางโดนยิงหัวไปอีกรอบนึงสุดท้ายเจอทีมบูยิงหัวไป <coughs> ไหนวะ กดแช่แล้วไงครับแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็เหลี่ยมยิงมันไอ้บอลหนึ่งที มันโกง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 มันเล็กมันมีหลายคน ว้าวกูดีระเบิดไม่ทันไม่น่าเปิดโลก่อนเลยครับเฮ้ยอย่าวิ่งผ่านดิ เอา รีบทำให้มันจบปะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนบนหัวมึงอะ บนหัวมึง มึงไม่เห็นจริงเหรอ อ๋อมันไปชุบกันแล้วฮัลโหลลูกพี่ ลูกพี่ครับกูก็โดนยิงอีกดิกูไม่น่าลุกเลย มันมาแล้ว นี่นะครับผมเป็น skin พลังประสิทธิภาพของ AK มังกรขาวของพี่ซึ่งเกมที่แล้วผมก็ยังงงๆว่าทำไมเราถึงไม่มี AK มังกรขาวที่ไหนได้ครับมันเป็นด่านก่อสวรรค์จนลืมข่าวโอ้โหผมได้ฮีโร่ครับจริงๆเนี่ยผมก็ทำเกมได้ดีพอสมควรนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนก็ให้กดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ